สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพี่แป้งชมจะพาน้องๆไปรับหน้าตาฟรีค่ะ เป็นหน้าตาอนิเมะผู้หญิงตาสีชมพูน่ารักน่ารักนะคะ บอกเลยว่าไม่มีไม่ได้แล้ว ซึ่งก่อนหน้านี้นะคะเขาก็เอามาแจกเหมือนกัน และวันนี้เขาเอามาแจกทั้งหมด 2,000 ชิ้นค่ะ เข้า map ตามพี่แป้งมาเลยค่ะ พี่แป้งจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เหมือนเดิมเราไปดูกันเลย และเมื่อน้องๆเข้ามาเนี่ยแน่นอนว่าของชิ้นนี้นะคะ น้องๆเนี่ยจะต้องยืน AFK ค่ะ โดยการยืน AFK ของน้องนะคะหากน้องๆกดฟองสบู่น้องก็จะได้แต้มด้วยได้ point ด้วยหากน้องๆยืนครบครึ่งชั่วโมงน้องๆก็จะได้ไปเลยค่ะทั้งหมด 10,000 point ซึ่งน้องๆนะคะสามารถกดคำว่า quest ได้นะคะ แต่น้องๆเนี่ยจะต้องยืนให้ครบเวลาตรงนี้ก่อนนะคะ แล้ว quest ของน้องๆก็จะขึ้นเขาให้ทำอะไรน้องๆก็ทำตามเขาได้เลยค่ะ และน้องๆนะคะก็ทำการหมุน spin นะคะเดี๋ยวน้องๆยืนไปนานๆก็จะมี spin ให้น้องๆค่ะหมุนเอา point ได้เลย ซึ่งตัวพี่นะคะมันยังไม่ขึ้น quest นะคะพี่ก็เลยบอกน้องๆไม่ได้ค่ะว่า quest เนี่ยจะต้องทำอะไรบ้าง และน้องๆนะคะจะต้องมี point ทั้งหมด 500,000 point นะคะในการรับหน้าตาฟรีอันนี้นะคะ ใครที่เคยยืนแล้วพอจะมี point บ้างก็กดรับไปง่ายๆเลยค่ะ ลองมายืนกันดูนะคะ